สโมสรผู้นำเยาวชนเพื่อการศึกษาและพัฒนาชุมชน สยชช จังหวัดแม่ฮ่องสอน ร่วมกับ แผนงานสร้างเสริมวัฒนธรรมการอ่าน สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส ภูมิใจเสนอ ข่าวเด็กเยาวชน จังหวัดแม่ฮ่องสอน
หนังสือคือขุมทรัพย์แห่งปัญญา สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านคะ วันนี้ข่าวเครือข่ายสื่อสร้างสรรค์จังหวัดแม่ฮ่องสอน จะพาไปติดตามความก้าวหน้าของโครงการดีๆโครงการหนึ่งในแม่ฮ่องสอน ดินแดนแห่งเมืองสามหมอกของประเทศไทย นั่นก็คือโครงการลูกอ่อนหนอนหนังสือกลุ่มชาติพันธุ์เมืองสามหมอกเฟสที่สอง ไปติดตามกันค่ะ คำว่าลูกอ่อนเป็นภาษาไทยใหญ่นะคะ แปลว่าเด็กค่ะ เมืองสามหมอกก็คือเมืองแม่ฮ่องสอน โครงการลูกอ่อนหนอนหนังสือกลุ่มชาติพันธุ์เมืองสามหมอก ก็คือโครงการที่มุ่งสร้างเสริมให้เด็กๆ กลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ สนใจรักการอ่านหนังสือ ซึ่งการอ่านหนังสือตั้งแต่เด็ก โดยเฉพาะในช่วงหกขวบแรกนั้น มีผลงานวิจัยชี้ชัดว่าจะช่วยพัฒนาสมองเด็กเป็นอย่างมากค่ะ และจะสร้างนิสัยใฝ่รู้ใฝ่เรียนให้ติดตัวเด็กไปตลอดชีวิต ในขณะที่แม่ฮ่องสอน ปัญหาสำคัญอย่างหนึ่งก็คือ คนส่วนใหญ่ไม่ตระหนักถึงความสำคัญของการอ่านหนังสือ โดยเฉพาะการปลูกฝังนิสัยรักการอ่านแก่ลูกหลาน จึงเป็นที่มาของการพัฒนาโครงการนี้ขึ้นมาค่ะ
คือส่วนของของแกนกลางก็คือว่าตัวประสานระหว่างภาครัฐ ครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ทางสโมสรผู้นำเยาวชนเพื่อการศึกษาและพัฒนาชุมชนหรือสยชช จังหวัดแม่ฮ่องสอนก็ได้รับการสนับสนุนจากแผนงานสร้างเสริมวัฒนธรรมการอ่าน สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส ครับให้มาดำเนินงานโครงการรณรงค์ส่งเสริมวัฒนธรรมการอ่านลูกอ่อนหนอนหนังสือกลุ่มชาติพันธุ์ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เราได้ดำเนินงานไปทั้งหมด เจ็ด กลุ่มชาติพันธุ์ครับในพื้นที่โซนเหนือของจังหวัดแม่ฮ่องสอน ทั้งนี้พอมาถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็ได้นำผลการดำเนินงานจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งก่อให้เกิดการเรียนรู้ในบรรดากลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆนะครับเกิดกระแสการสร้างวัฒนธรรมการอ่านขึ้นในหมู่พ่อแม่ นะครับแล้วก็มีความกระแสความสนใจในการที่จะบูรณาการเอาองค์ความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของชุมชนเนี่ยมาใช้พัฒนาในรูปแบบของนิทานภาพมากขึ้นก็คิดว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็จะได้สร้างกระบวนการมีส่วนร่วมลักษณะเช่นนี้เกิดขึ้นครอบคลุมในพื้นที่ทั้งหมด เจ็ด อำเภอของจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ
ถืออัธยาศัยหรือว่ามุมสุขะอนาคตนะสุขะ
หลังจากได้รับอนุมัติโครงการแล้ว
นะ มุมสุขะ
เดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
น่ารู้อะไรประมาณ
ก็มีการดำเนินงานหลายอย่าง ตั้งแต่การเข้าร่วมเสวนา และทำสื่อประชาสัมพันธ์ในงานมหกรรมรักการอ่านจังหวัดแม่ฮ่องสอน เมื่อวันที่ หกเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา โดยมีศูนย์การเรียนรู้นอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย จังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นหน่วยงานภาคีสนับสนุนค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมคะ ตอนนี้ดิฉันอยู่กับคุณวันดากรีธาพันธ์นะคะ ครูชำนาญการ หัวหน้าฝ่ายส่งเสริมการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ สวัสดีค่ะ คุณวันดา
สวัสดีค่ะคุณอุตสา
มาร่วมงานนี้ได้อย่างไรคะ
พอดีจะมีเมื่อวันที่เจ็ดแปดนะคะ เราเปิดมหกรรมรักการอ่านระดับจังหวัดนะคะ ก็ได้มีเครือข่ายก็คือโครงการรณรงค์สร้างเสริมวัฒนธรรมการอ่านลูกอ่อนหนอนหนังสือชาติพันธุ์เมืองสามหมอกนะคะโดยคุณ Wisut เสร็จสมบูรณ์นะคะก็มีความสนใจในโครงการนี้มากนะคะก็เลยเห็นว่าจะมีการประชุมครั้งต่อไปก็เลยขอเข้าร่วมรับฟังนะคะ
แล้วมาร่วมโครงการนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
อพอมาเห็นจากการประชุมครั้งนี้นะคะ รู้สึกว่าน่าสนใจและก็ทึ่งในโครงการที่เกิดขึ้นครั้งนี้นะคะเพราะว่าดูจาก การสั่งสมประสบการณ์ที่ให้ มีครอบครัวรักการอ่านโดยที่คุณสมบูรณ์เนี่ยได้ใช้ครอบครัวของตัวเอง ได้ทดสอบด้วยตัวเองมาเป็นระยะเวลาที่ยาวนานนะคะ แสดงว่าท่านจะเข้าใจและก็รู้ลึกซึ้งถึงการอ่านอย่างจริงจังนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะหน่วยงานกศนเนี่ย จะเป็นหน่วยงานที่ต้องรับผิดชอบด้านการอ่านนี่อยู่แล้วนะคะแต่ถ้าเทียบกับโครงการของ ลูกอ่อนหนอนหนังสือเนี่ยนะคะเราเรา เราไม่ได้เข้าลึกถึงตรงนี้นะคะรู้สึกว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆนอกจากจะ ใช้ชีวิตครอบครัวของตัวเองเป็นหลักแล้วเนี่ยนะคะ ในโครงการนี้จะทำให้ ชาติพันธุ์ ในเมืองสามหมอกของเรานะคะดูอย่างมูเซอร์ มูซอนะคะ ที่ไม่ค่อยจะกล้าแสดงออกเท่าไหร่ ดูแล้วโครงการนี้สามารถขุดคุ้ย เอาความน่ารักเอา ชาติพันธุ์ต่างๆของ ที่เขาเป็นอยู่สามารถออกมาตีแผ่เผยแพร่ให้ ชาติพันธุ์อื่นได้รับทราบรับรู้นะคะถือว่าเป็นโครงการที่ดีมาก
คิดว่ากศน.สามารถบูรณาการกับโครงการนี้ได้อย่างไรบ้างคะ
ตรงตรงส่วนนี้นะคะ เราจะต้องบูรณาการโดยวิธีการที่ว่ากศนเนี่ยนะคะมีกศนจังหวัดนะคะเป็นตัวที่สนับสนุนส่งเสริมนะคะแล้วก็มีกศนอำเภอ ทุกอำเภอนะคะจากกศนอำเภอออกไปก็จะมีกศนตำบลนะคะกศนตำบลแล้วก็ห้องสมุดประชาชนนะคะจากกศนตำบลก็จะมีเครือข่ายก็คืออาสาสมัคร ส่งเสริมการอ่าน ตรงนี้เราก็จะสามารถที่จะให้เครือข่ายของเราตามอำเภอต่างๆเนี่ยนะคะ ไปเป็นตัวช่วยเหลือ เครือข่ายนี้ได้นะคะ พื้นที่ตามแผนที่เราประชุมไป การประชุมในครั้งนี้นะคะก็เห็นว่าจะลงในพื้นที่ทุกอำเภอนะคะตรงนี้ก็ทางกศนจังหวัดก็จะสามารถประสานงานกับเครือข่ายทางอำเภอนะคะให้เป็นผู้ที่จะร่วมงานกันได้ในโอกาสต่อไปได้นะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากในการที่จะต้องได้ร่วมกันหลายเครือข่าย
ค่ะ แล้วมีอะไรอยากจะฝากท่านผู้ชมผู้ฟังบ้างคะ
ตรงนี้นี่คือฝันไว้ว่า ทศวรรษการอ่านเนี่ยนะคะทุกหน่วยงาน องค์กรเครือข่ายทุกส่วนราชการนะคะ จะต้องเป็นผู้ที่ร่วมจัดการอ่านด้วยกันนะคะ ตรงนี้นี่คิดว่าถ้านะคะ ทุกส่วนราชการหน่วยงานองค์กรสามารถที่จะ รวมตัวกัน ให้โอกาสกับคนเมืองสามหมอกเนี่ยนะคะในการส่งเสริมการอ่านด้วยกันในทุกส่วนราชการได้นะคะ มันก็คงจะเป็นการดีแล้วก็ทำให้ งานวัฒนธรรมรักการอ่านของเมืองสามหมอกเราเนี่ย สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะแล้วก็ฝันไว้ว่าการอ่านนี้ก็คงจะเพิ่มขึ้น อาจจะมีทุก ชนเผ่าได้รู้จักกันมากขึ้นนะคะรู้ถึงวัฒนธรรมของแต่ละภาคส่วนกันด้วย ต้องขอบคุณทางโครงการเป็นอย่างยิ่งที่ได้ให้โอกาสกับทางกศน ได้มีส่วนมา ร่วมงานในครั้งนี้
ขอขอบคุณคุณพันดามากค่ะ ท่านผู้ชมผู้ฟังคะ กิจกรรมส่งเสริมวัฒนธรรมการอ่าน เป็นกิจกรรมที่ใครๆก็ทำได้นะคะ ขอแต่เพียงมีความตั้งใจจริง ผลดีๆที่จะเกิดขึ้นนั้น มีคุณค่ามากกว่าที่เราคิดค่ะ และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมดีๆ จากโครงการลูกอ่อนหนอนหนังสือ กลุ่มชาติพันธุ์เมืองสามหมอก เฟสที่สอง ที่เริ่มขับเคลื่อนเป็นปีที่สอง ในจังหวัดแม่ฮ่องสอน อุษา เหล็กสมบูรณ์ เครือข่ายสื่อสร้างสรรค์ จังหวัดแม่ฮ่องสอน รายงาน